เด็กๆ เด็กๆฟัง พอเจอผ้าเข้ามา อุ้ยขนมน่ากินแล้วก็พอเธอยกมือไหว้นะ ยกมือไหว้ป้านะ โอเคไหมอ่ะ ยกมือ น้องเชอเบล
พี่คุณ
เชอเบล พอป้าไปยืนตรงนู้นเชอเบลยกมือไหว้ป้าพร้อมกันนะ
ไหนว่ายังไง
อ่ะหม่อมลั่นทมนะ ไหว้จ้ะหม่อมลั่นทมไหนพูดสิ ไหว้จ้ะเนี่ยหม่อมลั่นทมไปยืนตรงนั้นละพูดเลยลูก
ไหว้จ้ะ
ไหว้จ้ะหม่อมลั่นทมอ่ะปุ๊บอ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่ไปเดินอ่ะปั๊บอ่ะปั๊บไปยืนปุ๊บอ่ะอ่ะหนูตามเลยพูดเลยอ่ะ ไหว้จ้ะหม่อมลั่นทมพูดพร้อมกันสิ
หน้าเลนคัดหน้าเลนให้ผมเลยไม่ต้องคัดหน้าเลนเอาแค่หน้าเลน
อ่ะไปเร็ว ห้าสี่สามสอง action
ไหว้จ้ะ
พูดพูดให้มันชัดลูกเออหนูหนูนำเพื่อนๆได้
ลั่น
อ่ะปุ๊บเอาใหม่ไหว้ใหม่
ลาดทม
ละไม่ใช่ลาดทม
ลั่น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 
รั่นทม
ลั่น
อ่ะ
ชื่อลั่น
เอาใหม่ลูก
แต่ที่ได้หน้าน่าจะเต็มเลยนะ
อ่ะพูดเลยอ่ะมายืนปุ๊บพูดเลย
งั้นผมไปรับหน้าดีปะ
เออ
ไหว้จ้ะหม่อม
ไหว้จ้ะหม่อมลั่นทม
เผื่อได้อยากได้แบบสายตาสายตาอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วก็แล้วพอเราเห็นหม่อมลั่นทมปุ๊บเราเงยหน้ามาอ่ะ นี่
มึงมึงไอ้นัท
นี่มันหม่อมราชวงศ์ชบานี่
ไอ้นัท
ไหว้เจ้าค่ะ
นัทมึงอยู่ที่เดิมเพราะเดี๋ยวมึงมึงมึงต้องเอานี่ด้วยนะ
ไหว้พระเถอะจ้ะ
เป็นบรรยากาศโดนนินทานะ
มันก็ยังมีไหว้พระไงเพราะคนสมัยก่อนเนี่ยมันยัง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 นั่นอยู่โอเคไหมคะพอแม่มายืนตรงนี้นะลูกนะไหว้จะหม่อมลั่นทมไหนพูดสิ
ไหว้จ้ะหม่อมลั่นทม
พูดให้มันเป็นเป็นเป็นเรื่องราวไม่ได้เป็นพูดแบบท่อง ไหว้จะหม่อมลั่นทมอ่ะไป
ไหว้จ้ะหม่อมลั่นทม
ไหว้จ้า มากินขนมกันเหรอจ๊ะ
จ้ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ อีดอกย่า นี่มันหม่อมราชวงศ์ชบานี่
ไหว้เจ้าค่ะ
ไหว้พระเถอะจ้ะ นี่ไง เป็นไงล่ะเป็นไง ฮะ อยู่ดีไม่ว่าดี หนีตามผู้ชายมา แล้วเป็นไง ดูซิดูซิดูซิท้องโตขนาดนี้ ฮะ กูไม่กินหรอกขนมร้านเนี้ยอีดอกหญ้ากินแล้วอ่ะเสนียดปากเสนียดจันไรกูไปเปล่าๆอยู่ดีๆในวังดูหนีตามผู้ชายมาขนาดนี้ลำบากลำบนขนาดนี้น่าเวทนา ไป หลานๆลูกลุกขึ้นอย่าไปกินของมันกินแล้วจะเป็นเสนียดจันไรเปล่าๆไปลูกไป ไปกับป้าไป ไปอีดอกหญ้า
ทางนู้นไปเข้าไปนู้นไปไป
ดูสิ
เสียใจ
เก็บเก็บขนมแบบเหงาๆ ค่อยๆเก็บขนมแบบเหงาๆเศร้าๆ
หมดลมหายใจแล้วพี่ชบามาหมดเลยลูกพี่ชบาพูดตรงนี้เลยพี่ชบาพี่ชบา พี่ชบาเป็นอะไรพี่ชบาพี่ชบา หมอก็ หมอช่วยดูอาการหน่อย
หมอช่วยดูอาการหน่อย
ไอ้นี่ดิ้นดิ้นจนอันนี้อันนี้ หมดลมหายใจปุ๊บ
เราก็มาจับ
นะเช็คลมหายใจจับชีพจร
เป็นยังไงบ้างหมอ
เออ ลองลองลอง นะตอนที่พี่ตัดสายปุ๊บพี่ชบาพวกนี้นะพี่ชบาปุ๊บคิวพี่ธงนะคิวธงปุ๊บ
หมอเดินผ่านมา
หนีปุ๊บทางกลุ่มพวกนี้เข้ามากลุ่มพวกนี้เข้ามานะตอนธงไปแล้วปุ๊บใครใครใครมุงเป็นอะไรกันอะตีตีชิดวงในวะตีชิดด้านในวะ ตรงนี้จะมีแม่ค้าอยู่อ่าอุ้ยหม่อมราชวงศ์ชบา
เฮ้ยโดนอะไรวะถึงท้องได้อะ
เออเอางี้ เราเรายืนห่างนิดนึงโทษนะ เรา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 ยืนถอยหลังห่างนิดนึงเอออาจารย์เจอยู่โทษนะอาจารย์เจอยู่ไหนได้ไหม
ได้ได้
ตอนท่านมาปุ๊บก็
แล้วผมต้องพูดพูดพูดอะไรบ้าง
อ่าเออผมให้ว่าพวกทางนี้บอก
หม่อมราชวงศ์ชบา
หม่อมราชวงศ์ชบา
หม่อมราชวงศ์ชบาเสียแล้ว
นะทุกคน
เสียแล้วหรือสิ้นสิ้น
หม่อมราชวงศ์ชบาท้องแล้ว
โอเค
หม่อมราชวงศ์เสียแล้ว
หมอคุณหมอถือไปด้วย
ถือด้วยถือด้วย ข้างในมีเข็มเล็กเข็มใหญ่พร้อม
แต่ว่ามันไม่ตรวจที่อื่นมาแต่อันนี้ให้ไปจับที่ประจร
ผมผมต้องพูดก่อนใช่ไหม
บอกว่าเรากินปลาช่อนร้อนเค็มมา
ไม่ไม่ไม่ผมต้องพูดก่อนนะ หม่อมราชวงศ์ชบาตายแล้ว อ่าเดี๋ยวก่อนนะขอทวนอีกทีทางนี้พูดก่อนหรือผมพูดก่อน
ไม่ไม่เขาจะวินิจฉัยก่อนว่า
วินิจฉัยก่อน
ราชวงศ์ชบาสิ้นที่ตักใส่แล้วไอ้นั่นไอ้ไอ้ทองเห็นมันถึงดีไป
อ๋อแล้วผมถึงพูดอ่าโอเค
ใช่ใช่เพราะว่าก่อนแล้วแกที่ค่อยเข้ามา
ตอนแรกแค่ถึงแล้วก็พี่โกไป
สามร้อยจ่ายเลย ยังไม่ได้จ่ายเลย
เดี๋ยวจ่ายได้ แต่ว่าขาดปากเลย
ไอ้ตอนนี้ตอนนี้ไม่ค่อยสนใจกันเนี่ยลูกลูกเด็กๆอะลูก
เดี๋ยวซื้อเลยกับผ้าเนี่ย
ใครเป็นพ่อใครเป็นพ่อเราครับ
บรรทัดทองมาอยู่ฝั่งคุณพ่อ
วอดีกว่าวอดีกว่า
วอวอวอ
ไม่ได้ปุ๊บก็
เดินมาก็อ่ะ
หม่อมราชวงศ์
ตรงนี้หรือบรรทัดทอง
เจ้าค่ะ แต่พี่ชบายังไม่มาเลยเจ้าค่ะ
อ่าแล้วปากกระบาก็เดินเจมา เจมา
ชบามาแล้ว
อ่าเห็นไหม
อ๋อนอนกับพื้น นอนพื้น
โอ้โห ถ้าเจน้ำลายไหลแกบอกบอกนอนพื้น
เฮ้ยไปกลับไปกลับไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยกับหม่อมราชวงศ์ชบา
หมอขอก่อน
บอกก่อน
ไปซ้อมก่อนเดี๋ยวค่อยใส่เลือดได้ครับไปซ้อมก่อนแล้วค่อยใส่เออขอผ้าถุงสูงขึ้นอีกนิดครับ
มีใครอยู่ไหมเฮ้ยไปตามหมอให้หน่อย
ยกออกมาเลยครับ
หมอมาแล้วหมอมาแล้วไหนไหนใครเป็นไร
หมอดูหน่อยสิ
ฮะนี่มันหม่อมราชวงศ์ชบานี่ไหนไหนเดี๋ยวขอดูก่อนโอ้หม่อมราชวงศ์ชบาสิ้นชีพจากใสแล้ว
ตายหาแล้วอิชบามันตายแล้ว
ไอ้บ้ามันตาย
ทำไงดี
กูต้องหนีแล้วเว้ยเกิดอะไรขึ้น
ชบา หม่อมราชวงศ์ชบาสิ้นชีพตักใส่แล้ว
หม่อมราชวงศ์ชบาเสียแล้ว
ไม่น่าเลยรักษาไม่ทันแล้ว
ช่างน่าสงสารยิ่งนัก
จริงๆเลยนะลำบากลำบน
เกิดอะไรขึ้น
ไม่น่า
เป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงเลย
ตายกลางตลาดเลย
หลังหลังพยาไปอยู่หลังพยาบางห้องกล้องบางบางทั้งหมดเลย
มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
นั่นสิมันตายกลางตลาดเลยเนี่ยน่าลำบาก
อายุก็ยังน้อยอยู่นะแท้
น่าสงสาร
ไม่หายใจแล้ว
ไอ้ชบามันตายเลย
ห้าสี่สามสอง action
ไอ้ชบามันตายเลย
กลางตลาดเลย
ตายทั้งกลมด้วย
อายุยังน้อยอยู่แท้ๆเป็นเรื่องนี้ได้อย่างไร
อาการหนักก็รักษาไม่ได้แล้ว
ทำไมมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้
มีชีวิตอยู่ในรั้วในวัง
รออยู่รออยู่ insert ทุกคนอยู่นะ insert ทุกคนอยู่นะ
มันต้องเป็นเรื่องนี้แหละ
สาวอยู่เลยเนี่ย
ไปอ๋อไม่ได้เฮียกาวไม่สวยโอเค
อายุยังน้อยแท้
Action
ๆเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ยังไง
ตายทั้งกลมเลยนะ ชบามันตายท้องกลมเลย
น่าสงสารยิ่งนัก
เลยไม่น่าตายเร็ว
ใช่ยังอายุยังน้อยอยู่เลย
น่าจะท้องแรกเลย
กี่วันลูกก็จะคลอดแล้วกี่วันลูกก็จะคลอดแล้วมาตายเด็กก็ตายในท้องกับแม่ด้วยเลยเนี่ย
หมอหมดปัญญาจริง
สังเวชจริง
ไปดูเด็กไว้อย่าให้เด็กดูอย่าให้เด็กดูอันตราย
ปิดตาเด็ก
ปิดตาปิดตาเด็กไว้ลูกตาลูกปิดตา
ลูกปิดตา
ตาลูกตา
อย่ามองลูกอย่ามองดีแล้ว
ไม่น่าดู
ดีดีอย่ามองลูกอย่ามอง
พี่เจอเด็ก
ตายท้องกลมด้วย
อ่ะอยู่ที่เดิมนะเขา insert เรื่อง
insert เด็กอยู่นะ
เด็กอยู่นะ
insert เด็กๆด้วยนะเด็กๆเล่นนะลูก
เด็กเล่นลูกพี่เจ้าบา
ปิดตาเด็ก
ตาเด็ก
ปิดตาเด็กปิดตาลูก
พี่ผมทองผมยาว
อย่ามองลูกอย่ามองอย่ามอง
นะครับน้ำซ้ายได้
อย่ามอง
อย่ามองลูกอย่ามองอย่ามองนะลูกนะ
อย่ามองลูกอย่ามองอย่ามอง
พร้อมกันนะพี่ชบานะ
เด็กอย่าดูลูกอย่าดูอันตราย
ไม่ดูไม่ดู
อย่ามอง
อย่ามองอย่ามอง ไม่ลงลาเลย
อย่าเรียกลูก พี่ชบาเสียแล้ว
ไม่ตายแล้ว
โอเคค่ะได้ค่ะได้หมดแล้ว
เจอแม่
ขอ